สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอู่ช่างบอยมหาสารคามนะครับ สวัสดี FC ทุกคนด้วยนะครับ ที่ติดตาม ทาง YouTube นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมสาลี่พ่วงรถไถนะครับ ตัวนี้จะเป็นเพลากระบะนะครับ จะเป็นรุ่นธรรมดานะครับ แต่ลูกค้าสั่งเป็น ตะแกรงนะครับ ตะแกรง3ด้านเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นสเปคความยาวอยู่ที่ 3 เมตรนะครับ กว้างอยู่ที่170 เซนสูงที่เมตรหนึ่งนะครับ เป็นเพลากระบะนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับ ด้านหน้าเราก็เป็นเหล็กรางน้ำหน้าสี่นะครับคัสซี จะดามคอให้แบบนี้นะครับ แข็งๆแบบนี้นะครับ ดามด้วยแบนรีด4 นิ้วหนา10 มิลนะครับ ตาไก่เป็น ของฟอร์ดนะครับเพลาตัน2 นิ้ว อันนี้ก็เป็นขาตั้งปรับเกลียวพร้อมกล่องเครื่องมือ นะครับ จะมาดูช่วงล่างนะครับ นี่เป็นเพลานิสสันบิ๊กเอ็มนะครับ จะรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ แต่ดามให้แบบนี้นะครับ หัวดามท้ายแบบนี้ ทางร้านเราก็จะเป็นเอกลักษณ์คือมีบันไดสองข้างนะครับ มีหมวก มีช่องมองหลัง แล้วก็มีกล่องเครื่องมือ มีขาตั้งปรับเกลียว เดี๋ยวจะเปิดฝาข้างให้ดูนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งเป็น ตะแกรงทั้ง3ด้านเลยนะครับ ลูกค้าต้องการแบบไหน อย่างไร แจ้งทางเราได้นะครับ บนถอดได้แบบนี้นะครับ เปิดฝาท้ายหน่อย ตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กรางน้ำนะครับ เสาท้ายนี่จะเป็นเหล็กรางน้ำหน้า3นะครับ เหล็กรางน้ำหน้า3ฝังลงมาอยู่ข้างล่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรางน้ำเหมือนกันครับ ลูกค้าสั่งเป็นด้านนอกสีส้มด้านในเป็นสีม่วงนะครับ ลูกค้าทาง101โพนทองนะครับ ที่สั่งจองไว้ เดี๋ยวเราไปชมอีกทีตอนไปถึงบ้านลูกค้านะครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามรับชมครับ เดี๋ยวเราไปชมกันอีกทีตอนถึงบ้านลูกค้านะครับ ใช้งานง่ายนะครับ เราออกแบบมาผิดทางใช่ผิดทาง ราวบนตัวนี้นะครับ เวลาเราใช้งานจริงนะ ผมอยากให้แนะนำให้ลูกค้า เสียบไปทางนี้เลยนะครับพาดไปถึงโน้นเลย เวลาเราขนมัน มันจะได้ไม่สูงนะครับ เราออกแบบมาเพื่อที่จะให้ลูกค้า เสียบราวบนไว้ช่องนี้เลยนะครับ ทะลุไปฝั่งนู้นเลย สอดยาวไปเลย ใช้งานง่ายนะครับ สะดวกต่อการใช้งาน ไม่ต้องไปเดินเก็บตามท้ายนะครับ เดี๋ยวเราไปชมอีกทีกันถึงบ้านลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นกระทะขอบ15ยางเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ขอเป็นน้ำเป๊ปซี่แล้วกันครับ
ตังก็ได้แล้วไม่ต้องรีบ